สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับสมพรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้สมพรก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับกล้วยมาฝากเพื่อนๆนะคะ พูดถึงกล้วยก็ไม่มีใครที่ไม่รู้จักนะคะ ทุกบ้านก็ต้องมีปลูกกันไว้นะคะ แต่วันนี้สมพรจะมาพูดถึงสรรพคุณของกล้วยดิบนะคะ กล้วยก็มีสรรพคุณมากมายหลายอย่างเลยนะคะ โดยเฉพาะกล้วยสุกก็จะมีรสชาติหวานช่วยบำรุงร่างกายให้พลังงาน เหมาะสำหรับแก้ท้องผูกนะคะ ช่วยในการขับถ่ายได้คล่อง สำหรับกล้วยสุกงอมนั้นจะมีรสชาติหวานจัดบำรุงร่างกาย ช่วยเพิ่มพลังงานเพราะมีส่วนประกอบของน้ำตาล ร่างกายสามารถดูดซึมได้นะคะ กล้วยดิบก็มีสรรพคุณช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารนะคะ กล้วยดิบมีปริมาณของสารแทนนินสูงกว่ากล้วยสุก มีคุณสมบัติสามารถตกตะกอนโปรตีน ช่วยในการสมานแผล รักษาแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้ได้นะคะ ซึ่งสาเหตุมาจากอาการกรดไหลย้อน กรดไหลย้อนก็มีอาการเกิดจากปริมาณกรดหรือน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร มีปริมาณมากหรือล้น ไหลย้อนกลับขึ้นไปสู่หลอดอาหารนะคะ ส่งผลให้เกิดอาการแสบร้อนกลางหน้าอก หรือมีอาการเลอแล้วก็เหม็นเปรี้ยวนะคะ รวมไปถึงทำให้เกิดอาการไอ หรือเจ็บหน้าอกได้นะคะ ผลของกล้วยดิบนะคะ ที่นิยมเอามาทำยานะคะ ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ แล้วก็กล้วยหักมุกนะคะ โดยนำกล้วยมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วฝานเป็นแผ่นบางๆนะคะ แล้วก็นำไปตากแดดให้แห้ง เมื่อแห้งแล้วนะคะ เราก็นำมาบดให้เป็นผง ใช้โรยรักษาแผลเรื้อรัง แล้วก็แผลเน่าเปื่อย แผลติดเชื้อต่างๆ ส่วนเปลือกผลดิบนะคะ รสฝาด ใช้สมานแผล นอกจากนั้นก็ยังช่วยรักษาโรคเบาหวาน ด้วยการกินผงกล้วยดิบนะคะ กระตุ้นการสร้างอินซูลิน และกระตุ้นการใช้น้ำตาลกลูโคสในร่างกาย ควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในค่าปกตินะคะ ส่วนกล้วยดิบก็เป็นอาหารที่ช่วยลดน้ำหนักได้ดีและปลอดภัยอีกด้วยนะคะ ลดไขมันในเส้นเลือด กล้วยดิบก็มีเส้นใยอาหารและมีคุณสมบัติดูดซึมไขมันเลวนะคะ และสำหรับคนที่มีอาการท้องเสียนะคะ ให้ใช้ผงกล้วยดิบ สองถึงสาม ช้อนชานะคะ ผสมน้ำหรือน้ำผึ้งก็ได้นะคะ ชงแล้วก็ดื่มวันละสี่ครั้ง ก่อนอาหารและก่อนนอนนะคะ กล้วยก็มีสรรพคุณมากมายหลายอย่างเลยนะคะ ทุกส่วนของกล้วยมีประโยชน์ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นต้น เป็นใบ เป็นลูก ใบก็ใช้มาห่ออาหาร ผลสุกก็นำมารับประทานได้นะคะ ลำต้นและ ใบ ก็เอามาทำกระทงนะคะ กล้วยก็เป็นผลไม้ที่มีอยู่ทุกท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ปลูกได้ง่ายจึงเหมาะที่จะนำมาปลูกทำเป็นยา หรือปลูกไว้ติดบ้านนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ ที่สมพรนำมาฝากในวันนี้นะคะ หากชื่นชอบก็กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสมพร ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมช่องของสมพรนะคะ ก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ